สนับสนุนโดย ยาเม็ดลดกรดอะโมจิน OTC Tab ขนาดบรรจุแผง 4 เม็ด มีจำหน่ายที่ 7-Eleven เท่านั้น
นักกฎหมายนายไพศาลพืชมงคลโพสต์ข้อความผ่าน Facebook ระบุว่าคุณวีระสมความคิดแวะมาเยี่ยมนำพระสมเด็จสายวังสวยงามมาโชว์ให้ดู เสร็จแล้วชวนไปกินข้าวกันนัดคุณพิชัยพืชมงคลและคุณสมชัยศรีสุทธิยากรอดีตกกต.ไปกินข้าวพร้อมกัน พวกเขาเป็นนักเรียนสวนกุหลาบรุ่นเดียวกันและรุ่นเดียวกับคุณเนวินชิดชอบคุณวีระบอกว่าขณะนี้ปปช.ยังไม่ได้ปฏิบัติตามคำบังคับของศาลปกครองคือไม่ส่งรายงานการตรวจสอบทรัพย์สินของนักการเมืองตามคำบังคับแม้ว่าศาลปกครองจะได้สั่งลงโทษอาญาสั่งปรับปปช.ไปแล้วก็ตามและจนบัดนี้ก็ยังไม่ชำระค่าปรับด้วยที่ส่งมาให้นั้นไม่มีการรับรองตามกฎหมายข้อมูลข่าวสาร และมีการคาดดำหรือทำให้เบลอเป็นส่วนใหญ่ไม่เป็นไปตามคำบังคับของศาลปกครองจึงถือว่าปปช.ยังไม่ปฏิบัติตามคำบังคับของศาลปกครอง ดังนั้นในวันจันทร์ที่จะถึงก็จะไปยื่นคำร้องขอต่อศาลปกครองกลางขอให้ออกหมายจับปปช.ทุกคนมาขังไว้จนกว่าจะปฏิบัติตามคำบังคับของศาลปกครองตามประมวลกฎหมายวิธีพิจารณาความแพ่งมาตรา 297 และจะไปยื่นเรื่องต่อพรรคก้าวไกลให้ดำเนินการถอดถอนปปช.ออกจากตำแหน่ง ขณะเดียวกันตนเองเตรียมคำฟ้องคดีอาญาฟ้องปปช.ทุกคนในข้อหาละเว้นและปฏิบัติหน้าที่โดยมิชอบคือไม่ปฏิบัติตามคำบังคับของศาลปกครองที่เป็นไปเพื่อประโยชน์ในการป้องกันและปราบปรามการทุจริตซึ่งมีโทษสถานหนัก ด้านนายสนธิลิ้มทองกุล ผู้ก่อตั้งหนังสือพิมพ์ผู้จัดการได้โพสต์ข้อความผ่านเพจคุยทุกเรื่องกับสนธิระบุว่า หลังจากยืดเยื้อมาเป็นเวลานานในที่สุดสำนักงานคณะกรรมการป้องกันและปราบปรามการทุจริตแห่งชาติ ก็ยอมคายเอกสารเกี่ยวกับการตรวจสอบคดีการยืมนาฬิกาของพลเอกประวิตรวงษ์สุวรรณเมื่อครั้งดำรงตำแหน่งรองนายกรัฐมนตรีและรัฐมนตรีว่าการกระทรวงกลาโหมออกมาเพิ่มเติมบางส่วนตามคำพิพากษาของศาลปกครองสูงสุด ในประเด็นนี้นายวีระในฐานะผู้ฟ้องคดีต่อศาลปกครองในคดีดังกล่าวระบุว่าเมื่อวันที่ 23 พฤษภาคมไปพบสำนักงานปปช.เพื่อขอรับเอกสารจำนวน 3 รายการตามคำวินิจฉัยของสำนักงานข้อมูลข่าวสารและตามคำพิพากษาศาลปกครองสูงสุดคดีแพ่ง 224/2566 ปรากฏว่าปปช.ก็ยังให้เอกสารรายการที่ 1 และรายการที่ 2 ที่มีการคาดดำปิดทับข้อความแทบทุกหน้าและเอกสารรายการที่ 3 เชื่อว่ายังให้ไม่ครบที่สำคัญเอกสารทั้ง 3 รายการที่ได้รับจำนวนหลายร้อยหน้าก็ไม่มีการลงนามรับรองสำเนาถูกต้องแม้แต่หน้าเดียว นอกจากนี้ปปช.ยังอ้างว่าเอกสารที่ให้ทั้งหมดเป็นเอกสารลับที่ห้ามเปิดเผยหากนำไปเปิดเผยจะมีความผิดตามกฎหมายปปช.มาตรา 36 มีโทษจำคุก 1 ปีก็ขอแจ้งต่อสาธารณะให้ทราบโดยทั่วกันว่าเอกสารที่ได้รับหากมีประเด็นใดที่ทำให้เชื่อว่าปปช.มีการปฏิบัติหน้าที่โดยมิชอบนายวีระจะนำมาเปิดเผยเพื่อให้เกิดประโยชน์ต่อสาธารณะในการป้องกันปราบปรามการทุจริตไม่กลัวว่าจะถูกปปช.ดำเนินคดี สรุปแล้วเพิ่งจะได้รับเอกสารรายการที่ 1 เพิ่มขึ้นอีกประมาณ 500 แผ่น ซึ่งเป็นใบเสร็จและหลักฐานที่ยืนยันว่าปปช.โกหกกับนายวีระและศาลปกครองมาโดยตลอดว่าที่ผ่านมาทั้ง2ครั้งปปช.ได้ให้เอกสารถูกต้องครบถ้วนแต่มาวันนี้เมื่อปปช.ต้องจำนนกับคำบังคับของศาลปกครองกลางปปช.จึงยอมรับสภาพด้วยการต้องส่งมอบเอกสารรายการที่ 1 อีก 500 แผ่น 500 หน้าทั้งหมดนี้ จึงครบองค์ประกอบตามความผิดประมวลกฎหมายอาญามาตรา 157 ซึ่งจำเป็นต้องดำเนินคดีตามกฎหมายจนถึงที่สุดกับผู้ถูกฟ้องคดีทั้งสองต่อไป